มาแล้วครับขบวน 517 มาก่อน 417 นะครับวันนี้ กำลังจะผ่านสถานีบ้านหัน 17:47 นาทีนะครับ 417 ก็ออกหนองบัวรายมาแล้วนะครับ กำลังจะเข้าหนองมะเขือ ไปแล้วครับขบวน 517